สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ยามเที่ยงๆ พี่น้องเอ้ย แดดแจ่มใสเลยเนาะ มื้อนี้ก็พ้อกันในวันที่ 8 เดือน 8 พี่น้องเอ้ย เดือนสิงหา พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง กำลังสิเข้าป่าหาเห็ดพี่น้องเอ้ย มาหาเบิ่งเห็ดยูคาก่อนพี่น้อง มีบ่เนาะ แถวนี่แหละ โรงเรียนนี่ เพราะว่ามันมีต้นยูคาหลาย หล่าก็สิมาเลาะเบิ่งแถวโรงเรียนเพิ่นเลย ช่วงนี้น้องๆ นักเรียนก็ปิดเทอมพี่น้อง ทางลาวเฮานี่สิปิดเทอมพู้นแหละ วันที่ 1 เดือนกันยาจั่งสิเปิดเทอมเนาะ ปิด 3 เดือน ปิดตั้งแต่เดือน 6 มันก็เลยเงียบๆ เลย บ่มีนักเรียน บ่มีหยังเลย เงียบๆ พี่น้องเอ้ย เพราะว่าช่วงนี้ก็ปิดเทอมกันเนาะ แต่เก่าเด็กน้อยน้องๆ นักเรียนก็สิแตกสวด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 เลย แต่นี่มื้อนี้เพิ่นบ่ได้เข้า เพราะว่าปิดเทอม 3 เดือน ปิดบ้านเฮานี่ ปิดเทอม 3 เดือนจั่งสิกลับมาเข้าอีกเนาะ ไปพี่น้อง ไปหาเห็ดเฮา ว่าสิหมานหรือบ่หมาน เลาะเข้าหาเบิ่งเห็ดเผิ้งยูคา มันสิมีคือชื่ออยู่บ่ อันนี้ก็คือป่ายูคา แต่บ้านเฮาเอิ้นป่าวิกเนาะ เอิ้นไม้วิกพี่น้องเอ้ย เลาะเข้าไปเลย สิมีบ่มี มาลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย แดดหลายมื้อแล้ว มื้อนี้เป็นมื้อที่ 5 แล้ว ก็เลยลองพาพ่อแม่พี่น้องเลาะป่าเบิ่ง ว่าสิมีเห็ดหยัง เข้ามาเบิ่งดู บ่เคยเข้ามาเด้ หาเห็ดในนี่ มื้อนี้ลองเข้ามาเบิ่ง ว่ามันสิมีบ่เห็ดยูคาตามที่เพิ่นเว้านะเนาะ เข้ามากะสิคือแปนแท้ เลาะเบิ่งตามริมๆ เลาะไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย สิมีบ่ในสวนโรงเรียนเนาะ มื้อนี้หาเห็ดในสวนโรงเรียน หาเก็บเห็ดในสวนโรงเรียนยูคา โรงเรียนประถมบ้านนาโมงพี่น้อง เมืองไชภูทอง แขวงสะหวันนะเขตเนาะ อ้าว พี่น้อง พี่น้อง เห็นแล้ว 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 ป๊าด มันจนดอกเฒ่าแล้ว เห็ดเผิ้งกะนะ จนเฒ่า ใส่เบิ่งก่อน เฒ่าหรือพอดี โอ้ ยังพอได้อยู่พี่น้องเอ้ย มันแข็งอยู่ มันนั่น ฝนบ่ตกเนาะ นี่ โอ้ย ทางนี้ติ ทางนี้อยากเฒ่าแล้วทางนี้ พู้น โอ้ย เน่าเลย โอ้ย เน่าแล้ว ใช่เลย ตัวนี้เด้ โอ้ย เน่าหมดเลย ตัวนี้ยังได้อยู่ ตัวนี้ จูมอันนี้ จูมกับกระแดงเลย พี้ๆ ตัวพี้ๆ เนาะ โอ้โห ตัวนั้นคือยังคืออยู่ สองดอกนี่เนาะ สองดอกนี่คืออยู่ ยังแข็งอยู่นี่ ไป เลาะไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย แถวบริเวณโรงเรียนมื้อนี้เนาะ ว่าสิหมานหรือบ่หมาน มันแดดหลายมื้อก็เลยมาหาเบิ่ง ทางนี้ป่าวิกหลายอยู่ มีบ่ ใบวิกคือหล่นเต็มอยู่ บ่เห็นพี่น้องเอ้ย นะพี่น้อง พู้น ออกอยู่ในฮั้วหนองใหญ่เฮาเลย เดี๋ยวเขยหล่าหาทางเข้าไปเอาก่อนพี่น้อง มีอยู่ห้าหกดอกเนาะ หาทางเข้าไปเอาก่อนพี่น้อง ออกอยู่นอกบ่ออกเด้ เข้าไปออกอยู่กะในพุ้น เข้ามาได้แล้วพี่น้อง นี่กำลังเป็นดอก มีแต่ดอกเลย ลุ้นไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ ซุมนี้งามขนาดเลย เป็นดอกอยู่แต่มันยังแข็งอยู่พี่น้อง จูมก็มี แต่ยังน้อยๆ เลยจูม นี่ โอ้ย แตกซ้ำ ตัวนี้ตีนบ่อยากปานใด ตัดออกซะ ได้แต่ดอกพี่น้อง นี่ เห็นอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย กล้องก็มืดอีหลี ขอโทษขออภัยพี่น้อง เห็ดหยังน้ออันนี้ เห็ดดิน เห็ดหน้าแตก พี่น้องเก็บไปเรื่อยๆ เห็นขาวๆ พี่น้อง อยู่โพน ไปเบิ่งก่อน มันเห็ดหยังน้อ โอ้ เห็ดปวกตาบ ใส่ละ มันยังได้อยู่บ่นี่ฮะ โอ้ย เฒ่าแล้ว แมงยังกินหมดเลย อ่ะ ปะไว้เป็นเชื้อ เดือนเดียวนี้ โอ้ย ออกก็ออกดอกเดียว ทั่วป่าเลยพี่น้องเอ้ย หาเลาะเบิ่งบ่ทันออกเนาะ เห็ดปวกก็ได้ แดดตั้ง 5 มื้อแล้วยังบ่ทันออกเลย เขยหล่าคิดว่ามันสิเต็มอยู่ มันหลายมื้อแดดเลย เบิ่นฟ้าก็คือว่าด่างๆอยู่ บัดมาเลาะหายังบ่เห็นเลย เห็ดหยังซะนี่ เบิ่งก่อนพี่น้อง เห็ดปวกขี้คร้าน เห็ดปวกขี้คร้านพี่น้องเอ้ย มันก็ออก แสดงว่ายังอีก 3-4 มื้อพู้นแหละ เห็ดปวกอันเป็นหมู่จั่งสิออกเนาะ เห็ดปวกขี้คร้านดอกน้อยดอกหนึ่ง ไปเบิ่งในกกแดงข้างนาป้าดำนี่ แต่เก่าก็ออกดี คันบ่เห็นก็หมดทางไปพี่น้อง เห็ดขมก็ได้บ่หลายซ้ำ ในเดิ่นโรงเรียนก็ออกบ่หลายปานใด ในนี้ก็ฮอดบ่ออกเลย โอ้ย ความแดดพี่น้อง เหลียวไปเบิ่งตามท่งนะ จนเหลื่อมตา เหลื่อมยิบๆเลย แดดอีหลีอีหลอ ได้น้อยเดียวพี่น้องเอ้ย น่าสิเป็นเห็ดเผิ้งแดด เห็ดเผิ้งขมยูคา ออกในป่ายูคา แต่ว่าออกบ่หลายสมชื่อ เห็นมื้อแรกคิดว่ามันสิเต็มป่ายูคา บาดแล้วออกบ่หลายสมซื่อพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เขยหล่าแด่เด้อ มื้อนี้ก็ได้บ่หลายพี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี